คนด้วยนะครับผม ชื่อ โอ้โห ลีโออธิปครับผมนะขอบคุณมากครับนะวันนี้มาที่ชัยนาทก็ อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ นะน่ารักทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณโอ้ยมีกำลังใจมีป้ายไฟเหล่าแฟนคลับมาให้กำลังใจกันด้วยขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทางทุกคนที่นั่งอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ อากาศดีนะฮะที่นี่นะครับ อะไรนะ หล่อจังเลย โอ้ย ผมไปทุกงานคุณแม่ก็พูดอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักหยอกเล่นนะ อันนี้เรียกใครฮะเรียกมอสพี่มอสเหรอ อันนี้สรุปมาดูพี่มอสใช่ไหมไม่ได้มาดูลีโอใช่ไหม <laughs> วันนี้เรามากับ พี่ๆทีมแดนเซอร์ครับทีมพรพิกเนโชว์นะครับผมก็ขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆแดนเซอร์ให้ผมนะครับ วันนี้มาร่วมสร้างสีสันและก็ความสุขให้กับทุกคนที่ชัยนาทในวันนี้นะครับ เพลงต่อไปครับเพลงนี้ครับเป็นซิงเกิลเพลงของน้องลีโอเองครับบทเพลงที่2ของผมครับมาลัยครับผม ตบมือตามจังหวะกันได้นะจ๊ะเพลงนี้นะครับใครร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ บ้า เสียงน้องยังแว่วก้องหู ยอดชู มาลัยคนยากสั่งมาละสัญญาตอนจากเมื่อยามที่พรากอย่าลืมแฟน หากน้องมาด้วยแสนรัก จนนะ จึงไกลจอมแก่น จากมาละแสนห่วงห่วงแฟนต้องไกลเนื้อแน่น มาทำงานอยู่ใกล้ใจห่วงแต่น้อง อย่ามองหัวใจ ฟุ้งซ่าน จากมาไม่ลืมทางบ้านหัวใจคงมัน ในรักเดียว อยู่กรุงมุ่งแต่ทำงานฝ่าฟันหาเงินเป็นเกลียวแบกปูละคนทรายไม่เที่ยวหญิงใดไม่เกี่ยวเพี ยวไม่มี ไกลละหัวใจรักกัน นานละถึงนานนับปี คงรักอยู่แค่แฟนเนื้อแน่นมาลายแฟนพี่ ไม่เคยจะเปลี่ยนใจพัก รักคงเต็มใจล้นปรี ก่อนนอนล้อมภาพทุกที แล้วแขวนไว้ที่ บนหัวนอน อยู่หลังจงตั้งใจนี้ อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก จูบซับรับควัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน ขอบคุณครับ โอ้โหน่ารักมากๆถือว่าแปลกใหม่มากๆกับมาลัยชุดนี้ ขอบคุณมากๆครับเป็น มาลัยที่ยาวมากๆอยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก จูบซับรับควัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน ขอบคุณครับ